สวัสดีครับ เรายังอยู่กับหลังคามือ 2 สภาพมือ 1 นะฮะ ส่วนหลังนี้เป็นของ NP 300 นะฮะ นี่เป็นหลังคามือ 2 นะครับ สภาพแบบเหมือนใหม่เลยนะฮะ ตัวนี้ฮะ NP 300 Navara นะฮะ 4 ประตูตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ทำสีรอลูกค้านะครับ หลังคาหลังนี้จองแล้วนะครับ ภายในเราหุ้มผ้าใหม่เลยนะครับ ไฟในเก๋งก็ใหม่นะครับ อุปกรณ์ครบนี่คือพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟติดนะครับ โช้คใช้ได้กุญแจล็อกได้นะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นรีวิวก่อนติดตั้งในส่วนของหลังคานะครับ เป็นหลังคามือ 2 สภาพมือ 1 เลือกใช้เป็นหลังคา G3 นะครับ จากค่ายแครี่บอยเป็นหลังคาตัวท็อปนะครับ ล็อกได้ผ่านรีโมท มีไฟเบรกได้ด้วยนะครับ สำหรับหลังคามือ 2 ตัวอุปกรณ์ปัดน้ำฝนเราจะถอดออกไปเลยนะครับ เพราะปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะไม่ใช้ในส่วนของปัดน้ำฝนหลังนะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะฮะ สวยแบบนี้เลยแล้วใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง YouTube Studio นะฮะ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ให้ดูสวยๆแบบนี้ฮะ ผ้าสวยอุปกรณ์ครบนะฮะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ